ที่มีรายงานสอบปนนี้เ,เป็นกลุ่มท่านประกอบด้วยผู้ริ้างการทับงรือยภาพพิสานและนายกจังนัดโต้งดวงสวว นี้คืองานสื่อสารที่มีองค์การด้านหน้าธรรมารู้เพราะที่ สิกรัตเตวิมาเดงเตะกเมชะรุวนาเฟองมาใจมิตียสังฆสารนังมราังตาาเิตรีย์สัง

ตตะสังนัมมาสัติโคตมะมหันต์เว